สวัสดีครับ ช่วงนี้ข่าวเศรษฐกิจโลกมีแต่เรื่องวุ่นๆใช่ไหมครับ แต่ท่ามกลางความผันผวนเนี่ยกลับมีข่าวดีที่น่าสนใจมากๆออกมาจากสปปลาว แต่ว่าเบื้องหลังการปรับอันดับความน่าเชื่อถือครั้งนี้เนี่ยมันคือความหวังจริง ๆ หรือเป็นแค่ภาพลวงตากันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันครับ คำถามใหญ่เลยก็คือ เศรษฐกิจของลาวกำลังฟื้นตัวจริง ๆ หรือเปล่า หรือเป็นแค่ข่าวดีช่วงสั้น ๆ คือล่าสุดเนี่ย Moody's ซึ่งเป็นบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือระดับโลกเลยนะครับ ได้ปรับเพิ่มอันดับเครดิตของลาวขึ้นมา ซึ่งก็สร้างความประหลาดใจให้หลายคนเหมือนกัน แต่คำถามคือ พาดหัวข่าวนี้มันสะท้อนภาพเศรษฐกิจจริง ๆ ของประเทศได้แค่ไหนกัน เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวหลักกันก่อนเลยก็คือว่า Moody's Investor Service เนี่ยได้ประกาศปรับเพิ่มอันดับความน่าเชื่อถือของรัฐบาลสปปลาวแบบเป็นทางการเลย และที่ว่าเปลี่ยนเนี่ยมันเปลี่ยนยังไงก็คือเป็นการขยับขึ้นจาก ซี อาร์ เอ ทรี มาเป็น ซี อาร์ เอ ทู นะครับ ทั้งหนี้ที่เป็นเงินกีบแล้วก็เงินสกุลต่างประเทศเลย ที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เขายังให้แนวโน้มเป็นมีเสถียรภาพอยู่ด้วย ซึ่งอันนี้ถือเป็นสัญญาณบวกที่หาได้ยากมากๆเลยนะฮะในสถานการณ์แบบนี้ เอ๊ะแล้วไอ้อันดับเครดิตเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ลองนึกภาพตามง่ายๆเลยครับว่ามันก็เหมือนกับสมุดพกทางการเงินของประเทศนั่นแหละฮะ ถ้าได้เกรดดี นักลงทุนก็จะมองว่าเออประเทศนี้ความเสี่ยงต่ำนะ ไม่น่าจะเบี้ยวหนี้ ก็จะทำให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนในตลาดโลกได้ง่ายขึ้น แถมต้นทุนก็อาจจะถูกลงด้วย แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้ Moody's เขามองบวก แล้วก็ตัดสินใจปรับอันดับในครั้งนี้ เรามาดูเหตุผลกันเลยดีกว่าครับ คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสปปลาวเขาเจอกับเส้นตายทางการเงินที่ใหญ่มากเลยนะฮะ นั่นก็คือพันธบัตรมูลค่ามหาศาล หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่กำลังจะครบกำหนดจ่ายคืนในเดือนธันวาคม ซึ่งถ้าจ่ายไม่ได้นี่คือ โอ้โห อาจจะเกิดวิกฤตผิดนัดชำระหนี้ได้เลยนะฮะ และนี่คือวิธีที่สปปลาวเขาพลิกเกมกลับมาได้ครับ พวกเขาออกพันธบัตรชุดใหม่เป็นสกุลเงินดอลลาร์เพื่อไปเอาเงินจากตลาดต่างประเทศมา แล้วก็นำเงินก้อนใหม่เนี่ยไปจ่ายคืนหนี้ก้อนเดิมที่กำลังจะถึงกำหนดพอดีเป๊ะ การทำแบบนี้ก็คือการซื้อเวลา แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงที่จะผิดนัดชำระหนี้ในระยะสั้นลงไปได้เยอะมากเลยครับ แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องการจัดการหนี้ก้อนนั้นอย่างเดียวนะฮะ มันยังมีสัญญาณบวกอื่นๆ เข้ามาเสริมด้วย ไม่ว่าจะเป็นเงินทุนสำรองระหว่างประเทศที่เพิ่มขึ้นเกือบสองเท่า ซึ่งก็เหมือนกับเป็นเกราะป้องกันชั้นดีเลย แล้วก็อัตราเงินเฟ้อที่เคยพุ่งกระฉูดก็เริ่มลดลงมาแล้วทำให้แรงกดดันเรื่องค่าครองชีพเบาลง ค่าเงินกีบที่เคยอ่อนยวบก็เริ่มนิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้มันช่วยทำให้ภาพรวมเศรษฐกิจดูแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่ถึงจะมีข่าวดีออกมาแบบนี้เนี่ย การจะมองโลกในแง่ดีอย่างเดียวอาจจะยังเร็วไปหน่อยนะครับ เราต้องมาดูอีกด้านของเหรียญกันบ้าง ซึ่งเป็นความจริงที่ยังน่าเป็นห่วง และเป็นความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้าอีกเพียบเลย แล้วนี่ก็ไม่ใช่การวิเคราะห์กันเองนะฮะ แต่เป็นคำเตือนที่มาจากรายงานของ Moody's โดยตรงเลย ซึ่งก็ชี้ให้เห็นชัดเลยว่าถึงสถานการณ์จะดีขึ้นนะ แต่สปปลาวก็ยังเปราะบางมากๆ คือยังต้องการเงินทุนอีกเยอะมากเพื่อมาหมุนในประเทศ แต่ช่องทางที่จะไปหาเงินมาเนี่ยมันก็ยังมีจำกัดอยู่ พูดง่ายๆก็คือรายจ่ายยังสูงแต่รายรับยังไม่แน่นอนนั่นแหละครับ สไลด์นี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่าอันดับ ซี เอ เอ สอง ของลาวที่เพิ่งได้มาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่ ต่อให้ขยับขึ้นมาแล้วก็จริง แต่ก็ยังอยู่ในโซนที่เขาเรียกกันว่า junk bond หรือแปลตรงๆก็คือตราสารหนี้ขยะ ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงมากๆ ที่นักลงทุนส่วนใหญ่เขาจะเลี่ยงกัน คือมันยังห่างไกลจากระดับที่เรียกว่าน่าลงทุนแบบปลอดภัยอยู่หลายขุมเลยครับ ปัญหาพวกนี้แหละครับที่เป็นอุปสรรคใหญ่ที่ยังฉุดรั้งสปปลาวเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่จะผิดนัดชำระหนี้ที่มันก็ยังสูงอยู่ตลอดเวลา ความต้องการเงินทุนที่ดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุด และที่สำคัญที่สุดเลยอาจจะเป็นปัญหาเรื่องธรรมาภิบาล ซึ่งก็คือความโปร่งใสและประสิทธิภาพในการบริหารจัดการภาครัฐ ซึ่งถ้าไม่แก้ตรงนี้เนี่ยการจะพัฒนาไปอย่างยั่งยืนก็เป็นเรื่องที่ยากมากครับ พอเราเห็นภาพทั้งสองด้านแล้ว ทั้งด้านบวกและด้านลบ คำถามก็คือ แล้วก้าวต่อไปของสปปลาวคืออะไร ต้องทำยังไงถึงจะสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนได้จริง ๆ และนี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ Moody's เขาบอกไว้ชัดเจนมากว่ากุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่การอัปเกรดครั้งต่อไปเนี่ย มันไม่ใช่แค่การหาเงินมาโปะหนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ แต่คือการที่รัฐบาลต้องปรับปรุงวินัยทางการเงินการคลังอย่างจริงจัง แล้วก็บริหารจัดการสภาพคล่องของตัวเองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น พูดง่ายๆก็คือต้องใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง แล้วก็หารายได้ให้ได้อย่างยั่งยืนนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดตามมากๆเลยฮะว่า สปปลาวจะสามารถใช้โมเมนตัมเล็ก ๆ ที่เป็นบวกในครั้งนี้ เป็นฐานในการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่มั่นคงจริง ๆสำหรับอนาคตได้หรือเปล่า หรือนี่จะเป็นแค่แสงสว่างวาบเดียวก่อนที่ทุกอย่างจะกลับไปยากลำบากเหมือนเดิม นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ทางรัฐบาลและประชาชนลาวต้องหาคำตอบร่วมกัน และเราคงต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ